แก้ประเด็นช่วงนี้ค่ะมาคุยกับหน่วยงานที่มีส่วนสำคัญเลยนะคะในการให้คำแนะนำและการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในการทำปศุสัตว์โดยตรงค่ะซึ่งภารกิจสำคัญนะคะก็คือเป็นการกำหนดทิศทางมีการวางนโยบายในการควบคุมกำกับส่งเสริมนะคะวิจัยและการถ่ายทอดเทคโนโลยีและก็พัฒนาเทคโนโลยีเกี่ยวกับปศุสัตว์
ครับ อืม ครับ
ให้มีปริมาณปศุสัตว์ที่เพียงพอนะคะและก็มีมาตรฐานถูกสุขอนามัยปราศจากโรคนะคะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นค่ะและก็คนที่จะพูดคุยในวันนี้นะคะก็เป็นท่านกิตศักดิ์เมืองเขี้ยวนะคะผู้อำนวยการส่วนส่งเสริมและพัฒนาการปศุสัตว์สำนักงานปศุสัตว์เขต8ค่ะมาพูดคุยถึงแนวทางในการทำปศุสัตว์ในพื้นที่ภาคใต้ว่ามีการพัฒนาการพันธุ์ปรือสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการแหลงข่าวชาวใต้ด้วยนะครับ
ครับผม
ก่อนอื่นข้อท่ามบทบาทหน้าที่ของสำนักงานปศุสัตว์เขต8นะครับว่า
อืม
ครับ
ครอบคลุมตรงไหนและมีบทบาทภารกิจอย่างไรบ้างครับ
ครับผม
อืม
สำนักงานปศุสัตว์เขต8เนี่ยเป็นหน่วยงานส่วนกลางที่มีที่ตั้งอยู่ในภูมิภาคนะครับเราตั้งอยู่ที่
ครับ อืม อืม
จังหวัดสุราษฎร์ธานีเองครับ
ครับผม
ค่ะ
อยู่ไกลๆกับวัดกลางไหมนะครับครับผม
ครับครับ
อืม
เรามีบทบาทหน้าที่ดูแลเนี่ยเป็นผู้ตรวจราชการของกรมปศุสัตว์
ค่ะ
ในพื้นที่
อืม
9จังหวัดภาคใต้ตอนบนซึ่งประกอบไปด้วยถ้า
อืม ครับ
ไอ้แบ่งง่ายๆก็คือฝั่งอ่าวไทยเนี่ยก็มีชุมพร
ค่ะ
อืม
สุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชและก็พัทลุง
ครับ
อืม
ฝั่งอันดามันเนี่ยก็เริ่มแต่ระนองพังงาภูเก็ตกระบี่และก็ตรัง
อื
ครับ
อืม
ม
บทบาทหน้าที่ของกรมปศุสัตว์เนี่ย จะประกอบไปด้วย4บทบาทหลักที่สำนักงานปศุสัตว์8เนี่ยรับมาขับเคลื่อนนะครับ
ครับ อืม อืมอืม
เรื่องแรกก็คือเรื่องของการควบคุมป้องกันโรคสัตว์
ครับ อืมอืม
ที่พี่น้องได้เอ็นอยู่กับตัวไปก็คือการฉีดวัคซีน
ครับ
ค่ะ
การเฝ้าระวังการเคลื่อนย้ายสัตว์ในภาวะโรคระบาด
อืม
นะครับอันที่สองภารกิจที่สองก็คือเรื่องของมาตรฐานสินค้าปศุสัตว์
ค่ะ
ครับ
อันนี้มีความสำคัญต่อผู้บริโภค
อืมอืมอืม
คือเราจะดูตั้งแต่ฟาร์ม
ครับ
ปศุสัตว์เนี่ยต้องเป็นฟาร์มที่ได้การรับรอง
อืม
GAP
ครับ
จากฟาร์มต่อไปถึงโรงชำแหละโรงแปรรูปเนี่ยตรงนี้กรมปศุสัตว์ก็เป็นตัวรับรองเป็น
อืม ครับ
อืม
GMP
ครับ
และรวมไปถึงสถานที่จำหน่าย
อืม
หรือว่าเคียงเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็จะได้รับรอง ปศุสัตว์โอเคถ้าเราเคยเห็นคือตราปศุสัตว์โอเค
อืมอืมครับ
ที่ปลายสีเขียวหนังสือสีทองนะครับ
อืมอืม ครับ
อืม
ภารกิจที่3ของเราก็คือเรื่องของการส่งเสริมการเลี้ยงสัตว์
ครับ
ค่ะ
การถ่ายทอดเทคโนโลยี
อืม ครับ
นวัตกรรมทางด้านการเลี้ยงสัตว์
อืม ครับ
ให้กับกลุ่มเกษตรกร
ครับ
พี่น้องเกษตรกร ในพื้นที่ภาคใต้ตอนบนนะครับ
ค่ะ
ครับ
และกับภารกิจที่4เนี่ยเรื่องของการ ทำทะเบียนเกษตรกร
ค่ะ
เรื่องของข้อมูลข่าวสาร
อืม
อ๋อ
เรื่องของ การเชื่อมโยงข้อมูลข่าวสารในพื้นที่ภาคใต้ตอนบนทั้งหมดนะครับนี่คือ
ครับ คือ
อืม
ภารกิจของโดยรวมครับ
ครับ
นี่เป็น
ธรรมดาในปศุสัตว์จังหวัดแต่ละจังหวัดก็มีอยู่แล้ว
มีอยู่แล้วครับ
เพียงแต่ว่ามีบทบาทหน้าที่ภายในจังหวัดเอง
ใช่ครับ
อืม
ทีนี้ภาคแปดเข้ามาควบคุมอีกทีหนึ่ง
ใช่ครับ
อืม
เพื่อมีการประสานงานรวมกันบูรณาการรวมกันนะครับอืม
ใช่ครับ ใช่ครับคือบางปศุสัตว์เนี่ยมันต้องมีการเชื่อมโยงกัน
ครับอื
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเช่นว่าโครงการโคเนื้อชีวิตชัยเนี่ยก็เชื่อมโยงกัน
อืม
อืม
3จังหวัด
ครับ
อืม
แบบนี้ครับก็ปศุสัตว์เขต8ก็มีหน้าที่เป็นกำกับดูแลตรง
ผม
อ่านั่นเป็นสี่ภารกิจสำคัญ
นั้น ครับ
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 หลักๆเลยนะคะทีนี้อยากรู้แล้วค่ะว่าภาคใต้เนี่ยเขาเลี้ยงอะไรกันมากที่สุดคะ
อืม
ครับ ปศุสัตว์เนี่ยผมอยากจะแบ่งให้เห็นชัดๆเป็นสองกลุ่มนะครับกลุ่ม
ค่ะ
ครับครับ
แรกก็คือสัตว์เศรษฐกิจ
ครับ
นะครับ
ค่ะ
ที่เลี้ยงมาก็เลยก็คือไก่เนื้อ
อื
ไก่
อืม
ม
ไข่ และก็สุกรนะครับ
ค่ะ
อืมอืม
สร้างปศุสัตว์เนี่ยเป็นปศุสัตว์ที่เลี้ยงในฟาร์มมาตรฐาน
ค่ะ
มีทั้งรายเล็กรายกลางรายใหญ่
อืมอืม
นะครับเป็นปศุสัตว์ที่มีผลกระทบต่อเศรษฐกิจมี
อืม
ครับ
ความสำคัญต่อเศรษฐกิจนะครับอีกกลุ่มก็คือกลุ่มที่อยู่ในมือของเกษตรกรรายย่อย
อืม อืมอืมอืม
ก็คือไก่พื้นเมือง
อ
ครับ
โคืเนื้อแพะ
ม
อืม
ในกลุ่มนี้ก็มีจำนวนไม่น้อยเหมือนกันแต่ว่ามีกระจัดกระจายอยู่ในราย
อืม ค่ะ อ
อืม
ย่อยครับ
ืม
ไม่ได้เป็นฟาร์มใหญ่ๆนะครับไม่เหมือนพวกภาคกลางภาคเหนือทางนู้นนะครับภาค
จ่ายครับ จ่าย
อืม
ครับ
ใต้เราจะหน่อยว่านะ
น้อยว่าครับใช่น้อยว่าครับ
หน่อยว่านะครับ ทีนี้เราก็พยายามขับเคลื่อนโดยเฉพาะสัตว์เศรษฐกิจได้เป็นพิเศษครับช่วงนี้
จ่ายครับ กรมปศุสัตว์เนี่ยให้ความสำคัญกับเรื่องของโคเนื้อตอนนี้นะครับเพราะว่า
โคเนื้อนะครับ
มันมีความเชื่อมโยงกับพี่น้องเกษตรกร ที่ทำสวนปาล์ม
อืม
สวนยางในพื้นที่ภาคใต้
เชื่อมโยงความเพื่อครับ
ครับเพราะว่าการใช้ วัสดุใช้
วัตถุดิบ
วัตถุดิบ
ครับ
เป็นหญ้าเป็นน้ำในหนองสวน ใช้ทางปาล์มในการมาเลี้ยงโคแบบนี้นะครับ
อ๋อเลี้ยงได้
เลี้ยงได้ครับ
ครับอืม
มีกระบวนการที่มีเทคโนโลยีที่จะซับย่อยมักให้สามารถใช้ทางปาล์มเนี่ยมาเป็นอาหารโคได้เพราะฉะนั้นมันก็เป็นเศรษฐกิจหมุนเวียนแล้วก็
อืม
ช่วยเสริมรายได้ให้กับพี่
อื
อืม
น้องสวนยางสวนปาล์มครับ
ม ค่ะ
ครับผม
ครับ
ทีนี้ต้องบอกว่ายุคสมัยนี้มันเปลี่ยนแปลงค่ะ
ครับ
ทีนี้เรื่องราวของการทำอะไรกันแล้วแต่ต้องมีนวัตกรรมเข้ามาเกี่ยวข้อง
ถูกต้องครับ
ซึ่งทางปศุสัตว์ภาค8ค่ะใช้เทคนิคในการถ่ายทอดเรื่องของนวัตกรรมเนี่ยไปสู่ผู้เลี้ยงไปสู่ผู้ที่ว่าทำปศุสัตว์เนี่ยได้อย่างไรคะ
ครับ ก่อนอื่นจะต้องบอกก่อนเลยว่าเขต8ติดสำนักงานปศุสัตว์เขต8ที่ดูแลอยู่เนี่ยครับเราก็จะมีศูนย์ที่ทำเรื่องของการวิจัยนวัตกรรมเนี่ยอยู่อีก4กลุ่มนะครับก็คือเรื่องของ
อืม ครับ
การพัฒนาเรื่องของปันสัตว์
ค่ะ
อืม
ก็จะมีนวัตกรรมที่ ถ่ายทอดเรื่องของปันสัตว์เนี่ยไม่ว่าจะเรื่องของการผสมเทียม
ค่ะ
การย้ายฟากตัวอ่อนนี่ถือว่าเป็นนวัตืกรรม
อ ม
อืม
สมัยใหม่ที่ลงไปใช้นะครับ
ครับ
ทางด้านอาหารสัตว์เราก็มีเรื่องของการทำอาหารสัตว์ที่เป็นผสมสำเร็จนะครับมี
ค่ะ
อืม
เครื่องมือ ที่สามารถเกษตรกรนำไปใช้ผสมหน้าฟาร์มแล้วก็จ่ายให้
อืม
โคตรงนั้นได้เลย
ครับ
นี่เป็นนวัตกรรมนะครับ
อืม ค่ะ
รวมทั้งเรื่องของการควบคุม ป้องกันโรคสัตว์
อืม
ปัจจุบันเนี่ยเกษตรกรก็ใช้เทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวข้องเช่นว่าเรื่องของการใช้กล้องวงจรปิด
ครับครับ
อืม
ในการเฝ้าระวัง
อืม
ปศุสัตว์ของตัวเอง
ครับ
ค่ะ
เป็นเครื่องมือที่นำมาช่วยเป็นนวัตกรรมที่มาช่วย
เดี๋ยวนี้ต้องพูดถึงเรื่องโรคแล้วโรคมันมาเร็วนะครับมาเร็วมาไวรัสอะไรต่างๆนี่เรามีวิธีการที่จะควบคุมดูแลมันเพื่อมั้งครับ
ใช่ใช่ใช่ ครับ ในการควบคุมโรคนะครับ
อืม
สำนักงานปศุสัตว์8นี่ก็จะดูรวมเลยเพราะฉะนั้นเราจะควบคุมตั้งแต่ต้นทางต่อการเคลื่อนย้าย
อืม
ค่ะ
ครับ
สัตว์เข้ามาในพื้นที่เขต8เนี่ย
อ่า
อื
มันต้องมีการขออนุญาตเป็นพิเศษ
ม
ค่ะ
อืม
ถือว่าพื้นที่เขต8เนี่ยเป็นพื้นที่ปลอดโรคปากตาเปื่อยนะครับเป็นพื้นที่ปลอดโรคเพราะฉะนั้นการควบคุมในเราควบคุมตั้งแต่ต้นทางเรื่องการเคลื่อนย้ายนี่เป็นแรกประเด็นที่2ก็คือเรื่องของการฉีดวัคซีน
อืม
เราจะมีแผนในการฉีดวัคซีนตามฤดูกาลที่
อืม
ทาง ควายระบาดเนี่ยคาดว่าจะมีการระบาดก็จะมีการฉีดวัคซีนป้องกันไว้ก่อนนะครับ
อืม
ค่ะ
ครับเหมือนบ้านน้องซีโบนี่มีนะฟาร์ม
ครับ
เลี้ยงหมู
หมูแต่
เลี้ยง
ค่ะ
หมูเห็นว่าคนน้องนี่ไม่ให้ข้าวไปเลย
หมู
ไม่ให้ค่าในฟาร์มหมู
นะว่า
ต้อง
แต่ว่าก็วันๆอยู่เพราะว่านี่ได้ข้าวมาว่ามันระยะการแพร่กระจายนี่ถึง5
ครับ <laughs> ครับ
กิโล
ใช่ครับใช่
ยังไม่มีแนวทางในการป้องกันเหมือนกัน
อืม
ใช่ครับมาเป็นไวรัสก็ป้องกันยากแต่ว่านี่แหละ
อืม
ที่กรมปศุสัตว์แนะนำก็คือเรื่องของการ จัดการฟาร์ม
ค่ะ
เรื่องของการจัดการฟาร์มได้มาตรฐานควบคุมการเข้าออกในฟาร์มนะครับโดยเฉพาะเรื่องของรถที่จะบรรทุก
อืม ครับ
เข้าไป
อาหารทุกสัตว์เข้าไปเนี่ยอันนี้
อืม
ค่ะ
เป็นตัวสำคัญเลยที่เจ้าของฟาร์มต้องให้ความสำคัญในการควบคุม
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับใช่ครับ
มีอีกเรื่องหนึงค่ะที่ว่าไม่พูดถึงไม่ได้เลยเรื่องของโมเดล
ครับ
BCG
อืมอืม
ครับ
แล้วก็ได้ข่าวว่ามีการผลักดันในโคเนื้อค่ะเป็นรายละเอียดเป็นมันปลื้มมั้งคะพอคะ
ครับ ต้องเล่าก่อนว่า BCG โมเดลเนี่ย เป็นวาระแห่งชาติที่ครม.เนี่ยอนุมัติวันที่
ครับ อืม
19 มกราคมปี64นะครับก็
ค่ะ
ครับ
เป็นแนวทางขับเคลื่อนธุรกิจ ปศุสัตว์ที่จะให้มันมีความสอดคล้องกับทรัพยากรสิ่งแวดล้อม
อืม ครับ
ต่างๆนะครับ
อืมอืม
BCG เนี่ย ตอนนี้ที่กรมปศุสัตว์ขับเคลื่อนหลักๆเลยก็คือเรื่องโคเนื้อนะครับเพราะเรา
อืม
อืม
ลงมาทำในวัวเนื้อโคเนื้อเป็นอันดับต้นๆเพราะว่า
ครับ ครับ
อย่างที่ว่านะมันเป็นเกษตรกรรายย่อยเราอยากจะลงไปทำตรงนี้ก่อนนะครับ
อืม
เรื่องของตัวแรกเลยเรื่องของ B เนี่ยนะครับคือ Bio ชีวภาพเศรษฐกิจนะ
อืม
ค่ะ
ครับ
ครับ กรมปศุสัตว์เนี่ยก็ใช้เทคโนโลยีต่างๆเข้าไปในการที่จะปรับปรุงไม่ว่าทางด้านพันธุ์สัตว์อย่างที่เล่าแล้วนะครับด้านอาหารสัตว์
อืม ครับ
แล้วก็รวมทั้งการจัดการการวัดคุณภาพซากอะไรต่างๆของวัวเนื้อนะครับอันนี้คือ
อืม อืม
ในส่วนของไบโอส่วนของชีวภาพเศรษฐกิจนะครับ
ครับ
เศรษฐกิจชีวภาพนะครับ
ครับ
ส่วนที่สองก็คือของ Circle Economy นะครับเรื่องของการหมุนเวียนนะครับ
ครับ อืมอืม
อย่างที่บอกนะครับ โคเนื้อเนี่ยมีความเชื่อมโยงกับ ส่วนยางส่วนปาล์ม
อ่าใช่
ครับ
เราก็พยายามทำให้มัน สร้าง โคกินต่างปาล์ม
ค่ะ
อืม
ท้ายมูลออกมา มูลก็มีการใส่
เป็นปุ๋ย
เป็นปุ๋ยกลับเอามาใส่ในส่วนปาล์มส่วนยาง
ครับ อืมอืม
ถือว่าเป็นการทำให้เกิด หมุนเวียนในเรื่องของทรัพยากรนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ตัวที่สามของเรื่องของ green economy
ค่ะ
เรื่องของ green นะครับ
ค่ะ
ชัดเจนนะครับว่าการเลี้ยงโค เนี่ยในส่วนยางส่วนปาล์มเนี่ยจะช่วยเรื่องของประหยัดพลังงานในเรื่องของการตัดหญ้าเรื่องของการกำจัดวัชพืช
อืม ครับ
อืม
ลดการใช้พลังงานลดการใช้น้ำมันแล้วก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับนี่คือ ตัวหลักที่เราขับเคลื่อนเรื่องของโคเนื้อนะครับ
อ
อืมื
ม
แล้ว BCG โมเดลเนี่ยนะครับ เราก็รวมกับ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับที่ศูนย์นวัตกรรม
ครับ
เกษตรประมงและความมั่นคงทางอาหารที่ชัยยาเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เราก็ผลักดันในฟาร์มของ ที่ศูนย์เนี่ยเป็นต้นแบบ ในการจะทำ BCG โมเดลครับ
อืม ผู้ชมที่มีสวนปาล์มอยู่ในขณะนี้นะครับแล้ว
อืม
ครับผม
ดูแล้วอยากจะเลี้ยงโคในสวนปาล์มมีขั้นตอนต้องทำเพื่อครับคร่าวๆครับ
ครับ ครับในเบื้องต้นเนี่ย ก็ดูเรื่องความพร้อมของตัวเองนะครับพื้นท
อืมี่
ความพร้อมของตัวเองเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะครับ
อืม
เพราะว่าการเลี้ยงปศุสัตว์ปัจจุบันเนี่ยต้อง พูดง่ายๆว่าต้องมีการจัดการเรื่องของคอกเรื่องของ
อืม
อาหารเนี่ยเตรียมไว้ให้เพียงพอเพราะว่า
ครับ
ปัจจุบันเนี่ยชุมชนเนี่ยมีความสำคัญ การที่เราเลี้ยงสัตว์ในชุมชนเนี่ย
อืม มันส่งผลต่อสิ่งแวดล้อม
ส่งผลต่อสิ่งแวดล้อมส่งผลต่อชุมชนตรงนี้เราต้องจัดการตรงนี้ครับ
ครับอืม ครับผม
อืม
มีปัญหาก็ไปปรึกษาได้
ที่นี่
ครับปรึกษาได้ที่สำนักงานปศุสัตว์อำเภอ
ครับผม
ค่ะ
ครับอืม
ก็ได้ครับครับแล้วก็จะผ่านมาที่จังหวัดเอง
การเปิดรับนวัตกรรมของประชาชนในพื้นที่ภาคใต้เนี่ยที่ผอดูแลอยู่เนี่ยมีการเปิดใจเปิดรับเป็นอย่างดีไหมคะ
ครับผม อืม
ครับตอนนี้ต้องยอมรับด้วยว่าเกษตรกรรุ่นใหม่เนี่ย หันมาสนใจในการทำปศุสัตว์ได้มากขึ้นนะครับ
ครับ อืม
อืม
ขึ้นแล้วก็ได้นำเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาใช้
ค่ะ
บางทีปศุสัตว์ยังไม่ได้เริ่มเลย
อืม
ก็นำเข้ามาแล้วอย่างเช่น
พวก ครับ
เครื่องผสมอาหารนำเข้ามาจาก สหรัฐเลย
อ่
อืม
ซึ่งเขา
า
ครับ
เริ่มที่จะขยับเรื่องของเทคโนโลยีนะ
ค่ะ
ตั้งแต่ตอนเลยครับ
ครับผม เป็น smart farmer ไป
พอ
เป็น
เลยนะ ครับ
อื
smart farmer ครับปัจจุบันครับ
ม พอมองว่าทิศทางอนาคตในการทำปศุสัตว์ในพื้นที่ภาคใต้เนี่ยจะไปในแนวทางไหนอะคะ
ครับ
ครับ ภาคใต้เนี่ย ต้องพิจารณาอยู่สามประเด็นนะครับภาคใต้เนี่ยมีพื้นที่จำกัด
อืม
ค่ะ
ประเด็นแรกนะครับพื้นที่จำกัด
อืม ครับ
อันที่สองเนี่ยการขยายของชุมชนเนี่ยค่อนข้างจะเยอะ
ครับ
แล้วก็เราภาคใต้เนี่ยการขับเคลื่อนเศรษฐกิจเนี่ยเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับเพราะฉะนั้นสามตัวเนี่ย
อืม
การทำปศุสัตว์เนี่ย มีความสำคัญแน่มันเป็นยังเป็นอาหารมีความสำคัญแน่แต่ว่าเราต้องทำปศุสัตว์แบบประณีต
ครับ อืม ครับ
ใช้พื้นที่จำกัดให้มีประสิทธิภาพสูงสุดอันนี้คือ
อืม
สิ่งที่อนาคตต้อง พี่น้องเกษตรกรต้องคิดนะครับ
อืม
ค่ะ
ครับผม สุดท้ายอยากให้ท่านผอได้ฝากถึงพี่น้องเกษตรกรที่อยากจะทำอาชีพปศุสัตว์ครับเชิญครับอืม
ครับ ครับมาวันนี้ก็จะเน้นเรื่องของ BCG โมเดลใน
ครับ
ค่ะ
ปศุสัตว์นะครับเพราะว่าการเลี้ยงปศุสัตว์ปัจจุบันนะครับ
อืมครับ
ต้องเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมและก็ชุมชน
ครับ ครับ
อยู่รวมกับชุมชนได้อย่างมีความสุขแล้วก็ทำปศุสัตว์ยังมีอนาคตครับเชื่อว่าปศุสัตว์ยังมีอนาคตในเพราะยังเป็นอาหาร
ครับ ครับ อืม
หลักของมนุษย์อยู่นะครับครับ
เป็นอาชีพเสริมได้
เป็น ใช่ครับโดยเฉพาะ
นะครับหรือว่าจะเป็นอาชีพหลักก็ได้นะครับ
ครับผมโดยเฉพาะในโคเนื้อครับครับ
ครับ
ค่ะ
วันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับท่านผู้อำนวยการส่วนส่งเสริมและพัฒนาการปศุสัตว์สำนักงานปศุสัตว์เขต8นะครับท่านจิตศักดิ์เมืองเขี้ยวขอบคุณมากครับที่มาร่วม
ขอบคุณ
สวัสดี
รายการครับ
มากค่ะ
ครับขอบคุณครับ